ไหนอัน
ตัวเอวมาจากตรงนู้นกูหน่อยมาจากตรงนู้น
<laughs> โอ้ยมาจากไหนเนี่ยตัวนี้
กูผมบอกแล้วเนี่ยนะบ่ได้ละสิจะมีปลา
<laughs> อ๋อ <laughs> เอาตา
จากมันมาจากฟ้า
<laughs> โอ้ยฝนตกหนักน้ำท่วมสนามแล้วทุกคนตอนนี้นะคะ
น้องให้มันลงมา
แล้วเราก็เจอปลาดุกหนึ่งตัว
กูเล่นในกูตากูเล่นในตู้อยากลงไปเล่น
น้ำล้นเลยน้ำล้นเลย <laughs> โอ้ย
เกียดพอน
<laughs>
ไม่สิแล้วมัน
เอาแต่เดี๋ยวลงรูนั่นเสีย ไอ้ นู่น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 ปลาไรปลาชอนปลาหมอปลาไร
ปลาดุกปูปลาดุก
<laughs> ฮะ ปลาไรอะบี ตัวอ้วนนัดเลยเห็น สมบูรณ์นัด ได้มาแล้ว
นูมันมาจากตรงนู้นแต่ก็มันพลาดไว้
<laughs> โอ้สุดยอดมากทุกคน
มีปลาตายเพราะมันมาจากไหนก็ไม่รู้
น้ำท่วมตอนนี้น้ำในคูใกล้จะล้นแล้วค่ะ
มันมาจากฟ้า
ฝนตกแป๊บเดียวตกหน้าหมาทุกคน น้ำในคูเต็มเลย <laughs> ไม่รู้ปลามาจากไหนหนึ่งตัวเล็กเดียว ในสนามตอนนี้คือ น้ำนองแล้วค่ะทุกคนน้ำนองแล้ว
น้ำตัวมันนี่ต้องมีปลาตาย
มีปลาใช่ไหม ตื่นเต้นเย้ย
น้องก็เคยแล้ว
เด็กๆ <laughs> ออกมาเล่ปลากัน เอาไปเข้าห้อง
มาจากตรงนู้นแล้วก็พาไป